สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ติ๋มสิมาต้มส้มไก่กินจ้ะพี่น้อง แม่ติ๋มสิมาเฮ็ดกับข้าวต้มส้มไก่ค่ะพี่น้อง ต้มส้มไก่ ต้ม ต้มยำก็ได้ค่ะ ไก่บ้านค่ะพี่น้อง ไก่บ้านอ่อนๆ แม่ติ๋มก็สิมาเฮ็ด ปอกข่าค่ะ เอาข่าอ่อนมาต้มใส่เนาะค่ะเนาะ นี่ข่าอ่อน ปอกข่า เนาะค่ะ เราเอาตั้งแต่ส่วนอ่อนๆมันจ้ะพี่น้อง เอาแต่ส่วนอ่อนๆเราก็ เอามา ต้มใส่ไก่ ไก่บ้านจ้ะ ปอกข่าค่ะ ปอกข่า อ่อนๆค่ะ เรากินหมดเลยเด้อค่ะ กินทั้งหัวกินทั้งลำมัน ค่ะ ข่าอ่อน เป็นสมุนไพรเนาะค่ะเนาะ เป็นสมุนไพรอีกแบบหนึ่ง ข่าตะไคร้ เอาแต่อ่อนๆค่ะ เราบ่เอาแก่ เราเอาแต่อ่อนเพราะว่าเรากิน ง่ายง่ายในบ้านเราเนาะค่ะเนาะ กินสมุนไพรไปพร้อม ก่อนจะปอกเราก็เอามีดกรีด ปอกได้อ่อนๆสิค่ะ นิ่มอ่อนดีค่ะ แซ่บแซ่บสมุนไพรบ้านเรา หาง่ายง่ายค่ะ ที่ อยู่ตามบ้านเรามีหมดค่ะ ข่า ข่า ใบมะกรูด ผักอีตู่นี่ค่ะ ปลูกกินค่ะ ปลูกกิน ปลูกหยังได้อยู่ตามบ้านสวนนี่เนาะจ้ะเนาะ พอจะได้แก้ขัดจักหน่อย เราก็ปลูกใส่กระถางไว้ เวลาเราสิตำสิต้มสิหยังเราก็ เอ่อ หาเด็ดใส่ แม่ติ๋มปอกข่าค่ะ ข่านี่มันมีประโยชน์หลายอย่างเดะค่ะพี่น้อง ลำมันก็เอาไปตำก็ได้ เขาเอิ้นว่าตำเมี่ยงลำข่าเนาะค่ะเนาะ เราก็ปอกออกแล้วเราก็ไปฝักฝักตำ ตำเมี่ยงลำข่านี่ก็สุดยอดแซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ อันนี้ปอกเอาแต่อ่อนๆมัน เราบ่ได้ตำเมี่ยงเนาะค่ะเนาะ เรามาต้มยำ ต้มยำไก่ ต้มยำไก่ แต่ถ้าว่าภาษาอีสานก็คือต้มส้มไก่เนาะค่ะเนาะ ต้มส้มไก่บ้าน ต้มไก่บ้าน ไก่บ้านมันจั่ง เราเลี้ยงเอาตามบ้านบ้านเนาะค่ะ บ่ได้เลี้ยง อั่น อิหยัง ไอ้ สารอาหารอิหยังมาบังคับมาฉีดใส่ ไก่บ้านเราเลี้ยงธรรมชาติกินมันก็สิบ่มีอันตรายหยังค่ะ ใส่ใบผักอีตู่ไปนำ แต่ว่าก่อนสิต้มก็ได้เตรียมนี่ล่ะค่ะ เตรียม ใบมะกรูด เตรียมอุปกรณ์ไว้ เตรียมข่าไว้ เอาแต่ข่าอ่อนอ่อน เตรียมข่าอ่อนไว้ต้มยำไก่ ต้มส้มไก่ เราได้ค่ะ ข่ามีแต่อ่อนอ่อนค่ะพี่น้อง หอมสมุนไพร หอมข่าอ่อน เตรียมไปต้มไก่ค่ะ ผักอีตู่เราก็ได้มาแล้วค่ะ ผักอีตู่ใส่ ใส่หลายตอนสิจบเนาะค่ะเนาะ แต่ต่อไปแม่ติ๋มก็สิได้จัดการหั่นไก่เป็นชิ้นเป็นชิ้นค่ะ หั่นไก่เป็นชิ้นชิ้น ไก่ตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ ไก่นี่เขาก็เฮ็ดสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง สำเร็จมาเรียบร้อย เตรียมหั่นที่จะต้มค่ะ มื้อนี้แม่ติ๋มจะต้มส้มไก่กิน ข้างในมันก็เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ ทุกมื้อนี้มันสำบายค่ะ บ่ต้องมาเฮ็ดเอง บ่ต้องมาทำเอง คือเขาเจ้าเฮ็ดมาให้เรียบร้อย เราก็หั่นหั่นเตรียมไว้ ขาไก่มีพร้อมหมดแล้วค่ะ ตัวใหญ่เลยค่ะ ไก่ตัวใหญ่เลย มื้อนี้แม่ติ๋มเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดต้มไก่ค่ะ ต้มไก่ อากาศร้อนอ้าวเนาะค่ะเนาะ อากาศร้อนมาก เราก็คั่วไก่ค่ะ เราก็แทรกออกครึ่งหนึ่ง มื้อนี้แม่ติ๋มสิมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ ต้มไก่บ้าน เรียบร้อยแล้วจ้า เอาแบ่งออก ต้มรสจัดๆ เปรี้ยวๆ เราแยกชิ้นออก เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็สับๆ เป็นชิ้นๆ สับ สับ เตรียมจะต้ม อุ๊ย โทรศัพท์แม่ติ๋มเคลื่อนค่ะ เอาลงข้างล่างก็ได้ดอกเนาะค่ะ อากาศก็บ่มีแดดแต่ว่าอ้าวค่ะ อ้าวฝน มื้อนี้แม่ติ๋มบ้านสวนจะขอเสนอเมนูต้มไก่บ้านค่ะ ต้มไก่บ้าน เอาไปอย่างหนึ่งเด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เราก็ต้มครึ่งหนึ่งค่ะ กินสองคนมันบ่เบิดเนาะค่ะเนาะ แม่ติ๋มก็เลยสิมาจัดการพาไปเก็บใบมะกรูดจ้ะ ไป เอาไปเก็บใบมะกรูดกัน ใบมะกรูดก็ปลูกไว้นำบ้านนี่ค่ะพี่น้อง ต้นมะกรูด ต้นบักใหญ่เลยค่ะ ใบมีแต่ใบ แต่ว่าถึกน้ำฝนใหม่ๆนี่ ใบใหญ่ดีจ้ะ หอมห่วยๆค่ะพี่น้อง หอมห่วยๆ แม่ติ๋มบ้านสวนก็ปลูกใบมะกรูดไว้ต้นบักใหญ่เลยค่ะ ต้นบักใหญ่ค่ะ หอมค่ะใบมะกรูด <coughs> ต้นใหญ่เลยค่ะพี่น้อง ต้นใบมะกรูดต้นนี้พุ่น เราปลูกกินใบเนาะค่ะเนาะ เวลาหน่วยมากก็เต็มพื้นเลยมันจะโลนค่ะ ปลูกกินใบ ผู้ใดอยากได้ก็มาเด็ดเอาค่ะ ใบมะกรูดหลายค่ะ มีแต่ใบใหญ่ๆ แล้วเราได้ใบมะกรูดมาแล้วก็เตรียมที่จะไปทำกับข้าวกันจ้า แม่ติ๋มจะไปหาทำกับข้าวกันค่ะ นี่คือสมุนไพรที่เราหาง่ายๆนำบ้านเนาะค่ะเนาะ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้า